สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวและประวัติของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตที่มีผลงานเพลงดังอยู่หลายเพลง และเขาคนนี้ก็ยังเคยเป็นสามีของผ่องศรีวรนุชนักร้องลูกทุ่งสาวเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่งคนแรกอีกด้วยนักร้องคนนี้เป็นเจ้าของผลงานเพลงดังอย่างเพลงจูบประทับใจที่มีเนื้อร้องว่าปากน้องหวานนักน่ารักและน่าจูบแก้มน้องผ่องใสหน้าไล้หน้าโลมลูบ ปากหวานแก้มหอมหน้าถนอมหน้าจูบ หน้ากอดหน้ารัดหน้าสัมผัสโลมลูบอยากจะกอดจะจูบพี่ก็ยังไม่กล้า นักร้องคนนี้ก็คือเทียนชัยสมยาประเสริฐเทียนชัยนั้นเป็นต้นฉบับขับร้องไว้เป็นคนแรก ต่อมาก็ได้มีนักร้องลูกกรุงชื่อดังอย่างสุเทพวงศ์กำแหงธานินอินทรเทพมีโอกาสนำไปร้องอีกและก็ได้รับความนิยมไม่น้อย สำหรับแฟนเพลงในยุค สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาน่าจะรู้จักนักร้องที่มีนามว่าเทียนชัยสมยาประเสริฐกันเป็นอย่างดีนะครับเขาเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งนักแต่งเพลงโฆษกประจำวิกหนังหัวหน้าวงดนตรีเจ้าของคณะรำวงนักมวยและก็ยังเป็นนักเลงอีกต่างหากนะครับซึ่งก็โด่งดังมากๆในสมัยนั้นกับบทบาทการเป็นนักจัดรายการ เทียนชัยสมยาประเสริฐเป็นนักจัดรายการวิทยุคนแรก ที่ได้เปิดเพลงดาวลูกไก่ของอาจารย์พรพิรมเรียกได้ว่าอาจารย์พรพิรมนั้นร้องเพลงยังอุ่นๆจากห้องอัดและก็นำมาเปิดเลยและเขาก็ยังบอกให้คนฟังได้รอฟังเพลงดาวลูกไก่ตอนสองเพราะว่ากำลังอัดอยู่เลยหลังอัดเสร็จก็รีบนำมาเปิดต่อทันทีส่งผลให้เพลงดาวลูกไก่ดังตั้งแต่วันแรกที่เปิด เทียนชัยสมยาประเสริฐมีชื่อจริงว่านายเฉลิมสมยาประเสริฐเขาเป็นคนตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นคนสุดท้องของพี่น้องทั้งหมดเก้าคนครอบครัวนั้นก็มีอาชีพค้าขายอยู่ในตลาดมหาชัย หลังจากเรียนจบชั้นป สี่ ที่โรงเรียนเทศบาลแปดที่ใกล้ๆบ้าน หลังจากนั้นพ่อก็ได้พาไปอยู่กับป้าที่ตลาดพลูธนบุรีและก็ได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนวัดหมูเทียนชัยนั้นเป็นนักกีฬาและนักร้องตัวยงของโรงเรียนและก็เคยคว้ารางวัลชนะเลิศจากการประกวดร้องเพลงในเพลงชายไร้โบสถ์และก็มีเพื่อนฝูงมากมายเพราะเป็นคนที่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียและก็หนักไปทางบู๊เสียมากกว่าซึ่งก่อนที่จะมาอยู่กับป้านั้นเขาเรียนหนังสือได้เพียงชั้นม สี่ เท่านั้นซึ่งในตอนนั้นพ่อเห็นท่าไม่ไหว เพราะเขาเป็นคนที่ชอบโดดเรียนและก็ไปมีเรื่องเป็นประจำก็เลยให้ออกมาช่วยป้าทำสวนซึ่งในตอนทำสวนอยู่กับป้านั้นเขาก็ช่วยป้าอยู่ประมาณหกปีหลังจากนั้นก็กลับมาบ้านและก็สมัครเป็นโฆษกประจำวิกหนังที่มหาชัยพอมีหนังเข้ามาฉายก็จะตะโกนโวกเวกเอตโลไปทั้งตลาดเทียนชัยนั้นทำหน้าที่เป็นโฆษกอยู่หกปีก็ได้พบกับครูทวีใจมีบุญหัวหน้าค่ายมวยใจมีบุญครูเห็นหน่วยก้านดีจึงชักชวนมาฝึกชกมวยโดยใช้ชื่อว่าชาญชัยใจมีบุญขึ้นชกมวยได้ประมาณสี่ปีพออายุครบเกณฑ์ทหารก็ไปเป็นทหารรับใช้ชาติด้วยไปประจำอยู่ที่โรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการและที่นี่ก็ได้เป็นนักมวยสมัครเล่นของกองทัพเรือด้วยซึ่งเขาเองก็ได้ชกมวยสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพจนครบสองปีจากทหารเกณฑ์ก็ออกมาตั้งวงรำวงคณะเทียนชัยชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วมหาชัยและท่าฉลอมชีวิตก็ผกผันอีกครั้งหนึ่งในงานเผาศพของคุณยายชารีอินทรวิจิตรที่วัดใหม่คล้ายนิมิตมหาชัยซึ่งก็ได้มีการประกวดร้องเพลงด้วยเทียนชัยในฐานะผู้กว้างขวางของมหาชัยก็เข้าสมัครประกวดร้องเพลงกับเขาด้วยเขาร้องเพลงเหมันสิ้นแล้วของชาญเย็นแขด้วยสำเนียงการร้องเทียนชัยเป็นคนที่ร้องเพลงดีอยู่แล้วจึงทำให้เขานั้นคว้ารางวัลชนะเลิศมาครองครูชารีประทับใจมากจึงพาเทียนชัยไปพบกับครูประดิษฐ์อุตมังนักแต่งเพลงและโฆษกของวงพยงมุกดาและเมื่อครูพยงได้เห็นหน่วยก้านดีฟังเสียงแล้วใช้ได้ครูพยงก็เลยแต่งเพลงให้บันทึกเสียงในเพลงแม้นพี่มีฤทธิ์และเพลงรักจากใจและก็อีกหลายเพลงเทียนชัยนั้นอยู่กับวงของครูพยงมุกดาและก็ได้ค่าตัวเริ่มต้นที่สี่สิบบาทจนถึงสี่ร้อยบาทโดยความที่เป็นคนชอบทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเขาจึงได้ไปจัดรายการวิทยุที่สถานีศูนย์หนึ่งโดยไม่ได้บอกครูพยงเมื่อครูพยงมุกดาทราบเรื่องก็เรียกมาคุยแล้วก็ถามว่าอยากตั้งวงดนตรีหรือไม่มีหรือไม่ที่เขาบอกว่าไม่อยากเทียนชัยจึงบอกว่าอยากครับครูหลังจากนั้นเทียนชัยจึงมีวงดนตรีชื่อเทียนชัยและเพื่อนโดยมีครูพยงมุกดาสนับสนุนในการเปิดวงครั้งแรกไม่มีที่ไหนมั่นใจเท่ากับบ้านเกิดเทียนชัยนั้นจึงไปเปิดการแสดงที่วิกมหาชัยในครั้งนี้เขาเก็บเงินได้ถึง หมื่นหกพัน แต่ด้วยความเป็นคนใจกว้างเขาก็เลยแจกจ่ายลูกน้องและก็เลี้ยงฉลองอย่างสนุกสนานซึ่งพอกลับมาถึงก็โดนครูพยงมุกดาดุ ช่วงนั้นเทียนชัยก็ยังอยู่กับครูพยงมุกดาพร้อมกับรับงานวงของตัวเองด้วยและก็ร้องเพลงรับเชิญอีกด้วยต่อมามีโอกาสรับเชิญมาร้องเพลงกับวงรวมดาวกระจาย และที่นี่เองเขาได้พบกับพองศรีวรนุชจนได้ใช้ชีวิตร่วมกันและก็ตั้งวงดนตรีจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวชื่อวงเทียนชัยสมยาประเสริฐผลงานด้านดนตรีนั้นไม่น้อยหน้าวงอื่นๆถือได้ว่าเป็นหนึ่งในวงที่แฟนเพลงนิยมชมชอบและก็มีนักร้องที่เป็นที่นิยมมากมายไม่ว่าจะเป็นผ่องศรีวรนุชซึ่งในขณะนั้นผ่องศรีก็ได้แยกตัวออกมาจากครูสุรพลสมบัติเจริญและก็จะมีชัยชนะบุญโชติชัยนรงค์บุญโชติเมืองแมนสมยาประเสริฐเมืองทองสมยาประเสริฐกิ่งแก้วศรีสาครกิ่งบางระกำเพชรพนมรุ้งซึ่งเพชรพนมรุ้งนั้นก็มาจากวงของครูพยงมุกดามานพแก้วมณีซึ่งมานพนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของก่อแก้วประเสริฐธานีศรีอุทัยสุริยาฟ้าปทุมและพจน์พนาวันซึ่งพจน์พนาวันนั้นก็เคยอยู่ในคณะของครูพยงมุกดาเป็นต้น ครั้งหนึ่งวงของเทียนชัยนั้นก็มีโอกาสได้เข้ามาประชันวงดนตรีลูกทุ่งที่วัดสนามชัยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีร่วมกับวงชั้นนำในยุคนั้นอย่างครูสุรพลสมบัติเจริญวงสมานมิตรเกิดกำแพงและวงรวมดาวกระจายถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตำแหน่งชนะเลิศแต่ในคืนนั้นวงเทียนชัยมีแฟนๆให้กำลังใจกันมากมายถ้ามีตำแหน่งรองลงมาก็คงจะได้ที่สองเทียนชัยนั้นใช้ชีวิตคู่อยู่กับผ่องศรีได้เพียงสามปีเท่านั้นก็แยกทางกันเทียนชัยก็ออกมาเช่าบ้านและทำวงต่อไปอีกระยะหนึ่งหลังจากยุบวงจึงหันมาจัดรายการวิทยุอย่างจริงจังที่สถานีวิทยุสวนมิกวันหน่วยได้รับการสนับสนุนจากนายห้างแป้งน้ำมองเลยะมีแฟนๆติดกันเกลียวกราวในช่วงบั้นปลายของชีวิตสุขภาพไม่ดีเป็นอัมพฤกษ์และก็รักษาตัวนานอยู่หลายปีจนถึงเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเวลาประมาณสิบนาฬิกาก็สิ้นลมโดยสงบเทียนชัยสมยาประเสริฐเกิดที่มหาชัยประกวดร้องเพลงชนะเลิศที่มหาชัยตั้งคณะรำวงที่มหาชัยขึ้นชกมวยที่มหาชัยเปิดวงดนตรีที่มหาชัยและวาระสุดท้ายของชีวิตก็เสียชีวิตที่มหาชัยสำหรับเรื่องราวของเทียนชัยสมยาประเสริฐถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ